นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะเป็นไงคะผัดหน่อไม้ฝรั่งที่เราเก็บมาใส่กุ้งนะคะ สีสันน่ากินบ่จ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามื้อนี้ MADAM HED MUSHROOM พาเข้าครัวอีกแล้วเด้อจ้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สิพามาเฮ็ดเมนูหยังฮู้บ่จ้านี่หน่อไม้ฝรั่งที่เราเก็บมานะคะพ่อแม่พี่น้องจ้าโอ้ยยอดอวบยอดแบบมื้อเจ้าเบิ่งติล่ะ ปาดที่เพิ่นเหี่ยวแล้วก็อ่อนอ่อนพ่อแม่พี่น้องนี่ส่วนหนึ่งน้องบอลเพิ่นเฮ็ดกินไปแล้วได้อันนี้แพรก็เลยว่าเดี๋ยวเพื่อพ่อแม่พี่น้องถามหาเดี๋ยวเอามาไว้ถ้าผัด กินกับ หมูอบของเฮาคือเก่าหมูแดดเดียวมาอบใส่แอร์ฟรายเนาะจ้ะเนาะแล้วก็น้ำพริกเหมือนเดิมจ้าพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวสิมาผัดกันเลยนะคะ ผัดใส่กุ้งนะคะพ่อแม่พี่น้องผัดแล้วก็สิกินโซ่อีกคือเก่าจ้ะกินยั่วๆให้พ่อแม่พี่น้องได้ไหลน้ำคือเก่านั่นแหละพี่น้องเอ้ย นี่ <laughs> ยั่วๆเด้อจ้ะเด้อ กระเทียมของเราก็ทุบไว้เรียบร้อยแล้วนะคะนี่ กระเทียม สิตำสิทุบหรือสิหยังก็ได้แล้วแต่เจ้าเด้อขอโทษขออภัยในความเสียงดังเด้อจ้ะเด้อ นี่ เจียวกระเทียมให้เหลืองก่อน ผัดใส่หยังหูบ่พี่น้องผัดใส่กุ้งจ้ะนี่กุ้งเอาออกจากช่องฟิตมันละลาย เอาออกจากฟิตแล้วก็มาละลายให้เขาละลายน้ำแข็งนะจ๊ะเนาะสดคือเก่าจ้ะพี่น้องสดเหมือนเดิมนะคะ ในระหว่างที่เรารอให้ น้ำมันเดือดเราก็จะมาหั่นหน่อไม้ฝรั่งของเรานะคะโอ้ยแสบคือเก่าละมันนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าอันโค่นๆเพิ่นน่ะสิอยากแก่หน่อยๆนึงเด้อ เป็นหยังเราก็เอาสิเพิ่นอ่อนๆ แก่แล้วแก่ก็ทิ้งไป เก็บมาไว้มันก็แช่ตู้เย็นไว้มันก็สิแก่แน่หน่อยนึงเนาะ แก่แล้ว คือกันนั่นแหละก็เฮาซื้อมาจากอันไอซูเปอร์มาร์เก็ตก็แก่คือกันจ้ะ แก่แล้ว แหนงเพิ่นเนี่ย แหนงเพิ่นนี่ก็กินได้เด้อจ้ะเด้อพี่น้องเอ้ยหักเอาก็ได้บ่จำเป็นต้องอันนี้ นี่ ยังอ่อนอยู่ตัวนี้อู้ยนอนนี่แหม เบิ่งงามบ่พี่น้อง แต่ว่าบ่รู้ว่าหน่อไม้ฝรั่งมันสิออกซ้ำบ่เนาะคันเฮาไปเก็บอีกมันสิขึ้นบ่ล่ะพี่น้องส่วนมากมาดามเก็บเทื่อเดียวบ่ได้ไปเก็บซ้ำอีกจักเทื่อเด้อ ส่วนมากก็เก็บครั้งเดียวค่ะ น้องบอลว่าแซ่บๆมันนั่นแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดกินเมนูของเพิ่นดอกพี่น้องเพิ่นบ่ได้ เฮ็ดคือเฮาดอกแค่ใส่ผัดไร้น้ำมัน น้องบอล แก โอเคจ้ะ ก็ได้อยู่ดอกถ้วยหนึงพ่อพี่น้อง เสียงอันเจียวกระเทียมให้เหลืองเลยนะคะ เสียงหยังหูบ่พี่น้อง เสียงอันเครื่องล้างจานจ้ะ เสียงเครื่องล้างจานภูมิใจหมูแดดเดียวต่อของพี่น้อง มันสวยมากแดดดีๆแพทเอาออกมาอีกแล้ว เอาเนื้อออกมาอีกแล้ว เนื้อหมู เตรียมสีเฮ็ดอีก เพราะว่าเฮ็ดแล้วก็เฮ็ดไปให้น้องพลอยนำจ้ะ ให้ลูกสาวเนาะ น้ำผึ้งน้ำพริกจังซี่ แนวนางก็มีแอร์ฟรายคือกัน เตาอึงเตาอบหยังนางก็มี เพราะว่าเด็กๆบ้านแพทเขาบ่ค่อยกินน้ำมันกันเด้อ <laughs> มีแต่ลูกๆแบบพวกแบบออกกำลังกายนะแม่พี่น้องจ๋า เขาแบบเป็นสายเฮลตี้กันนะ น้องบอลเพิ่นก็ออกอยู่เด้ แต่ว่าโตเพิ่นเพิ่นหุ่นใหญ่ แต่ว่ามันก็ยากแก่การควบคุมอาหารนำบางเทื่อ เพราะว่าชายเฮ็ดงานหนักแม่พี่น้อง มันก็เลยต้องกินแหน่จักหน่อย มันก็บ่น้อยล่ะ ก็ผู้ธรรมดาเด็กน้อยผู้ชายเขาก็กินหลายเนาะ เทิงจวบน้องเฮ็ดงานหนักนำ เฮ็ดงานหนักถ้าเจ้าบ่กินเจ้าก็เป็นลมเด้พี่น้อง แต่แพทย์นี่ก็ยัง เวลาเฮ็ดงานก็ต้องกินนะ บ่กินบ่ได้เด้พี่น้อง เป็นลมเด้ เป็นลมลงตึงเลยนะคะ บ้านใดหากินแล้วกุ้ง จะชิมให้ดูนะคะ อร่อยมาก โอ้ พึ่งแล้ว น้องพลอยมาแม่ นุ่มมากเลย <laughs> ก็บอกเพิ่นว่าอบจั่งใดแม่ มันเฮ็ด กระเด็น <laughs> โอเคจ้ะ กุ้งนิดเดียวก็สุกแล้วนะพี่น้อง ใส่หน่อไม้ฝรั่งลงไปเลย แดดดีดีพี่น้องช่วงนี้ สุดยอดเลยแดดนะ แดดดีแฮง ไฟเตานี่มันอยากค่อยหน่อยนึง แต่ก็บ่เป็นหยังดอก ใส่น้ำสต๊อกของเราลงไป มาดามมีน้ำสต๊อกด้วยพี่น้องเด้อ แล้วก็ปรุงรสไปเลย ซีอิ๊วขาว น้ำสต๊อกเฮาก็มีรสชาติแล้ว เฮาบ่ต้องไปอิหยังมากมายเด้อพี่น้องเด้อ พ่อเยชูนิดนึง วันนี้สู้เสร็จแล้วก็รสดีเด้อจ้ะเด้อพี่น้องจ๋า รสดี น้ำตาลแล้วแต่คนชอบนะคะ แต่ส่วนมากผัดมาดามก็จะใส่น้ำตาลนิดนึง ก็มีรสชาตินะจ๊ะเนาะ แล้วก็น้ำมันหอยค่ะ น้ำมันหอย น้ำมันหอยนี่ใส่หลายได้ น้ำมันหอยเสร็จแล้วก็ ซอสซีอิ๊วหวานเด้อจ้ะเด้อ เพื่อหยังหูบ่เพื่อสีสันและรสชาติเด้อจ้ะเด้อ แซ่บ เรียบร้อยแล้วซ้ำนี้พี่น้องจ๋า แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ อร่อยแล้วแค่เนี้ย ผัดต่ออีกนิดนึงก็ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวมากินแซ่บๆนำกันเด้อจ้ะเด้อพี่น้องเอ้ย อุ๊ย มาเห็น นี่จ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ้ะ เป็นไงคะ ผัดหน่อไม้ฝรั่งที่เราเก็บมา ใส่กุ้งนะคะ สีสันน่ากินบ่จ้า พี่น้องมาเด้อ มาแซ่บๆนำกันจ้ะ หน่อไม้ฝรั่งสดๆจากธรรมชาตินะจ๊ะ อร่อยมาก แซ่บๆจ้ะ มาเด้อ บัดนี้พ่อแม่พี่น้องจ๋า มา มาค่ะ ผู้ใดอยากนำมาดาม มาเด้อ มาเด้อ พ่อแม่พี่น้องจ๋า มาแซ่บๆนำกันเด้อ นี่ แซ่บอีหลีเด้อจ้ะ แซ่บแซ่บ มันน่ากินมากค่ะ มันน่ากินอีหลีพี่น้อง เห็นบ่ ยั่วๆเลยจ้ะ มา แซ่บๆ หมูก็น่ากิน นี่ หมูก็น่ากิน น้ำพริกก็หลายวันแล้วก็ยังน่ากินเหมือนเดิม มาดามกินโปรตีน แซ่บๆ พ่อแม่พี่น้อง กินหน่อไม้ฝรั่งเลย ฮ้อนๆด้วยจ้ะ ข้าวน้องบอลเพิ่นหุงไว้ หน้าฮ้อนต้องระวัง มันบูดง่าย ต้องเอาเข้าตู้เย็น ลืมเอาเข้า แต่นี่บ่ได้บูดดอกพี่น้อง แต่ว่ามันสิเป็นแบบเหื่อๆนิดๆนะแม่ แซ่บ ลืมกิน <laughs> เนี่ยบ่เห็นเขาสิบบาท อากาศดีแฮงพี่น้อง มาดามกินบ่เบิดดอก กินอ่างมันเจ้าซื่อๆก็สิใส่ซ้อนกลาง เพื่อลูกเพื่อแฟนนำ อร่อยมาก เมืองนอกก็มีแมงวันเด้อ เพราะว่าหยัง หน้าร้อนถ้าเราเปิดประตูเพิ่นเข้ามา แมงวันหลาย เอ้า คือมันซ้อมเหมือนคักเนี่ย กินไปบ่นไป หวาน กินโปรตีนชื่นใจชื่นใจ แพทกินจนติดแล้ว เพราะช่วงออกกำลังกายอ่ะ กินทุกมื้อ น้ำพริกปลาทู บ่แม่นปลาทูแต่ปลาซาบะ แซ่บ เอาเนื้อออกมาละลายน้ำแข็งไว้แล้วพอหยัง เดี๋ยวสิเฮ็ดไว้หลายๆ ช่วงนี้แดดดี เราต้องตากไว้หลายๆ ตากเสร็จแล้วก็เอาใส่ฟรีซไว้ก็ได้พี่น้อง เฮ็ดห่อน้อยๆ ไว้แต่พอแบบ พออบพอทอด กินหน่อไม้ฝรั่งค่อยแซ่บเด้อพี่น้อง อย่ากินอันกุ้ง กุ้งก็แซ่บอยู่แต่บ่แซ่บสู้หน่อไม้ฝรั่ง แพทมาอยู่นี่หลายปีแล้ว ถามว่ากินอาหารฝรั่งจักเทื่อแล้ว ส่วนมากเน้นอาหารไทยเด้อพี่น้อง อาหารฝรั่งก็สิเป็นช่วงไปกินข้าวข้างนอกกับย่ากับครอบครัวจั่งซี้ ก็ลางเทื่อก็ไปกินข้าวข้างนอกก็ไปกินร้านอาหารไทยเด้ ร้านอาหารไทยในอันแถวแพทอยู่น่ะ แพทไปกินมาเบิดซุร้านแล้วพี่น้อง <laughs> ถามว่าเป็นหยังคือไปกิน กับข้าวเราก็ทำกินเองเป็นประจำ แต่ว่าบางเทื่อก็ไปเปิดหูเปิดตาซะเนาะ ก็เป็นการไปอุดหนุนนำอะแหมพี่น้อง แซ่บ เดี๋ยวสิหุงข้าวใหม่ ข้าวตัวนั้น แฟนแพทกับลูกกินบ่ได้ดอก ตัวน้องบอลเองลาวก็บ่กินดอกข้าวแบบนี้ มันสิเป็นแยะๆแหมพี่น้อง แต่แพทกินได้อยู่ มันบ่บูดเด้ เพียงแต่ว่าข้าวมันเป็นเหื่อซื่อๆ ถ้าบูดมันสิเป็นกลิ่นบูดบ่พี่น้อง กลิ่นส้ม แต่ยังบ่หุงตอนนี้หรอก ใกล้ๆเพิ่นสิมาก่อนหุง อร่อยมาก ราดน้ำลงไป อร่อยมากแม่ของพ่อ หมู เพิ่นบอกถึงหมู แล้วก็ตักน้ำพริกแล้วก็แบ่งอันหมูไปให้เพิ่นสองถุง สองถุงเนี่ย ถ้าเพิ่นกินคนเดียว ลาวสิกินได้อยู่ดอก เป็นเดือนพุ้นล่ะพี่น้อง <laughs> แต่ว่าส่วนมากอะเพิ่นสิมีหมู่มากินนำ แพทต้มพะโล้ลางเทื่อ พะโล้กระดูกหมูแหมพี่น้อง ไข่พะโล้ แพทก็เฮ็ดเป็นถุงสิไป ถุงละ กระดูกหมูกะถุงละประมาณ 10 กระดูก แล้วก็ไข่อีกเนาะ ไข่ก็ประมาณสี่ห้าหน่วย นำแต่ละถุง เฮ็ดไปสี่ห้าถุง แล้วก็ให้เพิ่นไปแช่ช่องฟรีซไว้ เวลาสิกินก็เอาออกมาอุ่นกิน อิ่มอร่อย <laughs> เรียบร้อยครับพี่น้อง ถ้าเข้าแบบเลิศกว่านี้แฮ่งสิเลิศพี่น้องจ๋า บ่เป็นหยัง แซ่บคือเก่า ยังอยู่เยอะแยะ <laughs> เก็บไปลูกกับแฟนนะจ๊ะเนาะ เอาละจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้ คลิปหน่อไม้ฝรั่งผัดใส่กุ้งเนาะจ๊ะเนาะ อร่อยสดๆจากธรรมชาติจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกคอมเมนต์ ทุกไลค์ ทุกแชร์นะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้า เฮงๆรวยๆ สู่ผู้สู่คนเด้อ รักนะจุ๊บๆ สวัสดีจ้า บ๊ายบายจ้า